เป็น <coughs> การ ขายผ้า แคชเมียร์มันจะเป็นผ้ากันหนาว ที่มี ลักษณะที่มี ความ สวยงาม เป็นผ้าแคชมินา พัสมินา ที่ ละเอียดแล้วก็มีความ สวยงาม <laughs> ของผ้าเป็น ความ ทำกันหนาวผ้ากันหนาว ที่มีความ สวยงามของ ผ้า พัสมินา ที่ ความละเอียด สวยงามอันนี้เป็นเจ้าของ <laughs> ผ้าเจ้าของร้าน พัสมินา ใครสนใจ ก็ มาติดต่อได้อยู่ที่พุทธคยา เป็นผ้าที่ กันหนาว ได้ดีมากที่ พัสมินา ผ้าที่ มีความ ละเอียดแล้วก็สวยงาม